เขารู้ว่าถ้าแอร์ทำอ่ะ แอร์จะมีความสุขและแอร์จะแบบเหมือนเห็นคุณค่าในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นทำเถอะ อะไรเงี้ยทำเท่าที่อยากทำไม่ต้องทำเพื่อกดดันตัวเองไม่ต้องแบบเหมือนเป็นนักแสดงที่เก่งขนาดนั้นแล้วไม่ต้องหาแบบ ขนาดนั้นแล้วว่าเรามีบทบาทใหม่กับการเป็นแม่เราก็อาจจะต้อง balance อะไรเงี้ยบางทีแอร์ก็จะแบบกดดันตัวเองเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราทำเยอะๆเนี่ยสามีก็จะบอกอุ้ยดูดิแบบเสียงมันไม่ไหวจริงๆแอร์ต้องนอนแอร์ต้องพักจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือกดดันตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยตายละตายละแบบเราหยุดไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อยากหยุดอะไรเงี้ยอะแต่อย่างเงี้ยแอร์มีรายการที่แอร์จะต้องถ่ายเขาบอกแอร์รับผิดชอบกับรายการก่อนดีกว่าในสิ่งที่แอร์รับงานเอาไว้อะอันเนี้ยแอร์ว่าเขามันสำคัญนะแอร์ทำงานให้เต็มที่ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราลด
ถ้าไลฟ์เพื่อจะเปิดโอกาสตัวเองใหม่ๆไอ้ว่ารอให้มันหายก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยเตือนสติเราแรกๆเราก็ไม่เชื่อแต่หลังๆคือมันไม่มีเสียงเลยอะ ไม่ได้เลยอะมาถึงแล้วก็ แบบ ออกเสียงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะก็ฟังเขามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีเสียงเลยก่อนหน้านี้
ก็จะหายไปเลย
หายไปเลยหายแบบเล่นกับลูกยังไม่ได้เลยอะ ไม่มีร้องเพลงกับลูกเสียงสองเสียงสามไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดยังไม่ไหวเลยหมอบอกให้หยุดยาแล้วเนี่ยหมายความว่า ตอนแรกไอฉีดยาแล้วพอหลังๆก็คือเริ่มทานยา
ค่ะ
พอกลับไปขอหมอฉีดอีกหมอก็บอกให้หยุดแม้กระทั่งยากินก็คือต้องหยุด เพราะสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุจริงๆมันคืออาจจะเป็นที่แบบเราใช้เสียงมากเกินไปแล้วอาจจะต้องถนอมเสียงในเรื่องของแบบ พวกฝุ่นพวกอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะหลายๆองค์ประกอบก่อนหน้านี้เป็นมาละนี่คือดีขึ้นละ อยู่ในช่วงกำลัง recovery ร่างกาย
เป็นคนที่โชคดีเหมือนกันกับการที่ไม่ว่าจะทำอะไรหรือโอกาสอะไรเข้ามาจะมีคนรอบข้าง support เสมอ
เอาจริงๆก็รู้สึกโชคดีนะอันนี้คือแบบมันเหมือนเป็นสิ่งที่ ไม่ต้องเรียกร้องอ่ะมันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างๆเสมอไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคอะไรก็ตามอะไรเงี้ยนอกจาก มีสามีมี น้องมีผู้จัดการที่น่ารักอยู่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะมีครอบครัวที่แบบหูพร้อม support ทุกแบบทุกแขนงอ่ะกฎหมายอ่ะพี่คนนี้คนนี้ถนัดทางนี้ทางนี้ถนัดทางอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกแบบเราโชคดีจังอะไรอย่างเงี้ย
อย่างพี่ไอซ์เองเขาถึงแม้ว่าพี่แอร์จะรับบทบาทแม่แต่ว่าสิ่งที่พี่แอร์รักก็คืองานในวงการบันเทิงเขาก็อยากให้พี่แอร์ได้ลองทำอย่างเต็มที่เหมือนกัน
ถูก ใช่ค่ะเขาก็จะบอกว่าเขารู้ว่าถ้าแอร์ทำอ่ะ แอร์จะมีความสุขและแอร์จะแบบเหมือนเห็นคุณค่าในตัวเองอะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นทำเถอะ อะไรเงี้ยทำเท่าที่อยากทำไม่ต้องทำเพื่อกดดันตัวเองไม่ต้องแบบเหมือนเป็นนักแสดงที่เก่งขนาดนั้นแล้วไม่ต้องหาแบบ ขนาดนั้นแล้วว่าเรามีบทบาทใหม่กับการเป็นแม่เราก็อาจจะต้อง balance อะไรเงี้ยบางทีแอร์ก็จะแบบกดดันตัวเองเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราลดได้จริงไหมพี่แอร์เพราะเราทำมาตลอดไง
แอร์ว่ามันเรียนรู้ที่จะลดนะคะอย่างของแอร์เนี่ยหลังๆแอร์เป็นเส้นเสียงอักเสบ แล้วก็แอร์ก็จะบ้าระห่ำแบบว่าอะไลฟ์ทุกช่องทางที่จะไลฟ์ได้เราแบบ เราห้ามตันเราห้ามตายเลยอย่างเงี้ยท่องบอกตัวเองไว้อ่ะนอกจากขายของเสร็จปุ๊บอ่ะ TikTok เราก็จะไม่ทิ้งนะเดี๋ยวเด็กใหม่ๆทุกวันนี้คือเข้ามาแล้วใครพี่เป็นใครคะสตรอเบอรี่ชีสเค้กคืออะไรอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องแบบเราต้องพยายาม แบบว่าเหมือนเขาเรียกเปิดโลกเนาะแบบให้ทันเด็กทันโลกมากยิ่งขึ้นพอเราทำเยอะๆเนี่ยสามีก็จะบอกอุ้ยดูดิแบบเสียงมันไม่ไหวจริงๆแอร์ต้องนอนแอร์ต้องพักจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นมันก็จะเละไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแอร์มีหน้าที่หลายหลายมุมที่แอร์จะต้องทำ
คือถ้าเกิดคนรอบข้างไม่เตือนเราก็จะไม่หยุด
ไม่หยุด คือกดดันตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยตายละตายละแบบเราหยุดไม่ได้อะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่อยากหยุดอะไรเงี้ยอะแต่อย่างเงี้ยแอร์มีรายการที่แอร์จะต้องถ่ายเขาบอกแอร์รับผิดชอบกับรายการก่อนดีกว่าในสิ่งที่แอร์รับงานเอาไว้อะอันเนี้ยไอว่าเขามันสำคัญนะแอร์ทำงานให้เต็มที่ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไลฟ์เพื่อจะเปิดโอกาสตัวเองใหม่ๆไอว่ารอให้มันหายก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะคอยเตือนสติเราแรกๆเราก็ไม่เชื่อแต่หลังๆคือมันไม่มีเสียงเลยอะ ไม่ได้เลยอะมาถึงแล้วก็ แบบ ออกเสียงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอ่ะก็ฟังเขามากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือยังไงบ้างคะกับสุขภาพของเส้นเสียง
ดีขึ้นแต่พอใช้มันคือเหมือนหมอก็บอกว่าถ้าสมมติว่าเหมือนจะดีขึ้นแต่มันพอมันยังไม่ 100% ปุ๊บเรากลับไปใช้เสียงปุ๊บมันก็จะเหมือนติดลบลงไปอีกอย่างเงี้ย ก็คือเราก็ต้องพักจริงๆซึ่งเอาจริงช่วงนี้แบบงานเยอะมากงาน ลาดงานหลวงงานฟรีงานอะไรเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ย
คือผลพวงมาจากการที่พี่แอร์เป็นคนที่
มัน
energy เยอะแล้วงานทุกงานคือคาดหวังทั้งหมด
ใช่ ใครที่ได้เห็นแอร์ก็จะรู้ว่าเป็นคนเบาไม่ได้อะเป็นคนแบบ ไม่มีอะไม่มีว่างานฟรีแล้วจะเบาหรืออะไรเงี้ยไม่มี
ถ้าสวยๆอ่อมๆไม่ได้
ไม่ได้ ถ้าคนสวยมีเยอะ สวยกว่าเรามีเยอะ นั่งเฉยๆแล้วสวยอะไรเงี้ยเขามีเยอะอยู่เยอะทั้งวงการเพราะฉะนั้นเราจะเบาไม่ได้เรารู้ตัวว่าเราไม่ได้มาทางแบบสวยนิ่งนึกออกไหมเราจะไปนั่งอ่อมๆยมๆบวมๆไม่ได้เราก็ต้องแบบ อ้ำยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยเรารู้ว่าเราจะต้องแบบมาทางนี้แล้วคนที่เขาอยากให้เราไปเขาคงไม่ได้อยากได้ความสวยนิ่งจากเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้คือต้องทานยา
หมอบอกให้หยุดยาแล้วเนี่ยหมายความว่า ตอนแรกไอฉีดยาแล้วพอหลังๆก็คือเริ่มทานยา พอกลับไปขอหมอฉีดอีกหมอก็บอกให้หยุดแม้กระทั่งยากินก็คือต้องหยุด เพราะสิ่งที่มันเป็นต้นเหตุจริงๆมันคืออาจจะเป็นที่แบบเราใช้เสียงมากเกินไปแล้วอาจจะต้องถนอมเสียงในเรื่องของแบบ พวกฝุ่นพวกอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะหลายๆองค์ประกอบ
ถ้าไม่หยุดมันต้องมีผลเสียตามมาแน่ๆซึ่งก็คือ
ก็นี่ <laughs> ก็คือไม่มีเสียงเลยก่อนหน้านี้
ก็จะหายไปเลย
หายไปเลยหายแบบเล่นกับลูกยังไม่ได้เลยอะ ไม่มีร้องเพลงกับลูกเสียงสองเสียงสามไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยพูดยังไม่ไหวเลยอะก่อนหน้านี้เป็นมาละนี่คือดีขึ้นละ อยู่ในช่วงกำลัง Recovery ร่างกาย
แต่ว่าจ้างได้ไม่ใช่ว่าแต่ว่า energy จะออกไม่ใช่นะ
จ้างอุ้ยเต็มที่ พ่นยาเลยเดี๋ยวพ่นยาแล้วเราเริ่มแล้วคือเต็มที่ได้เหมือนเดิม
พูดได้แบบว่ากลับมาลอยได้เหมือนเดิม
บูดได้ ถูกเดี๋ยวนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ดีขึ้นละค่ะ
อ่าฮะ
ไม่ต้องห่วงนะจ้างได้ค่ะ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ